สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามนโยบายต่างประเทศของโจ ไบเดน ประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกาครับ มาดูกันว่าในปี 2021 หรือ 2564 นี้ โลกจะเป็นเช่นไรในกำมือของโจ ไบเดน ก่อนอื่นคงต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าโจ ไบเดนนั้นเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2485 หรือว่าคริสตศักราช 1942 ตอนนี้มีอายุ 78 ปีแล้ว เป็นคนในเจเนอเรชันรอยต่อระหว่าง Baby Boomer กับ Silent Generation พวกเขาผ่านชีวิตมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามเย็น ยุคแห่งการต่อสู้ระหว่างลัทธิคอมมิวนิสต์และลัทธิเสรีนิยมที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต โจ ไบเดนจึงเป็นผู้ที่สนับสนุนความเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าภาพความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกามหาอำนาจผู้กุมชะตากรรมของโลกยังคงตรึงอยู่ในความทรงจำกว่าค่อนชีวิตของโจ ไบเดน จึงไม่แปลกเลยนะครับที่โจ ไบเดนคือคนที่โหวตสนับสนุนการส่งทหารเข้าไปในตะวันออกกลางเพื่อโค่นล้มอดีตประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนจนทำให้เกิดสงครามในอิรักแต่ในขณะเดียวกันเมื่อครั้งที่เขาดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสมัยของประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้ซึ่งเป็นคนใน Generation X แล้วก็มีแนวความคิดในลักษณะอุดมคตินิยมหรือว่า Idealism เชื่อมั่นในการประนีประนอมและรอมชอมซึ่งแตกต่างจากคนใน Generation ของโจ ไบเดน ไบเดนกลับเป็นผู้สนับสนุนนโยบายถอนทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานรวมทั้งยังมีส่วนในการกำหนดยุทธศาสตร์การปรับสมดุลหรือว่า Rebalance อันเป็นผลให้สหรัฐอเมริกาหวนคืนกลับสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และภูมิภาคเอเชียเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์อันดีระหว่างสหรัฐกับชาติพันธมิตรภายหลังจากที่สหรัฐห่างเหินไปในยุคของจอร์จ ดับเบิลยู บุชผู้ซึ่งเอาแต่มุ่งมั่นที่จะทำสงครามในตะวันออกกลางและในอัฟกานิสถานอย่างยาวนาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าโจ ไบเดนสามารถหลอมรวมแนวความคิดต่างเจเนอเรชันได้เป็นอย่างดีนะครับเหมือนกับที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาเคยกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีและโจ ไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีนั้นนับเป็นการหลอมรวมคน2เจเนอเรชันเข้าด้วยกันอย่างลงตัว โจ ไบเดนเคยเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่า Foreign Affairs เมื่อกลางปี 2563 หรือว่าปี 2020 ว่า อเมริกาต้องหวนกลับมาเป็นผู้นำของโลกในโลกยุคหลังโดนัลด์ทรัมป์เขาใช้คำว่า post Trump period เลยนะครับแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับโลกในยุคหลังโดนัลด์ทรัมป์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือภายใต้การนำของเขาโจ ไบเดนเชื่อเรื่องของระเบียบโลกบนพื้นฐานของกฎเกณฑ์หรือว่า rules based world order หากแต่ว่าต้องจับตามองนะครับว่าไอ้คำว่าพื้นฐานของกฎเกณฑ์ที่โจ ไบเดนพูดเนี่ยสหรัฐต้องเป็นผู้กำหนดหรือว่าอย่างน้อยต้องผ่านความเห็นชอบของสหรัฐก่อนที่จะเป็นกฎเกณฑ์กำหนดระเบียบโลกไบเดนเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาจนถึงกับกล่าวว่าเขาจะนำสหรัฐกลับมานั่งที่หัวโต๊ะอีกครั้งหรือว่า get back at the head of the tables ซึ่งจุดนี้ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้วที่นั่งหัวโต๊ะนั้นไม่ได้มีแต่เพียงสหรัฐอเมริกาที่เตรียมจะเข้ามานั่งจับจองหากแต่ยังมีมหาอำนาจใหม่นั่นคือจีนผู้ซึ่งพร้อมที่จะเข้ามานั่งหัวโต๊ะด้วยแนวคิดของโจ ไบเดนจึงย่อมส่งผลให้เกิดความขัดแย้งกับจีนอย่างแน่นอนปัญหาก็คือโจ ไบเดนจะทำอย่างไรณเวลานี้ระเบียบโลกบนพื้นฐานของกฎเกณฑ์ที่โจ ไบเดนกล่าวถึงนั้นจีนก็เป็นอีกมหาอำนาจหนึ่งที่ต้องการมีส่วนในการกำหนดกฎเกณฑ์ของโลกเช่นเดียวกันดังจะเห็นได้จากกรอบความร่วมมือของจีนเช่นยุทธศาสตร์1แถบ1เส้นทางหรือว่า One Road One Belt ที่ยิ่งใหญ่จนขยายความร่วมมือไปเกือบทั่วโลกณขณะนี้นะครับแม้ว่าสีจิ้นผิงผู้นำของจีนจะกล่าวอยู่เสมอว่าจีนไม่ต้องการเป็นมหาอำนาจเดียวและพร้อมที่จะเป็นมหาอำนาจหลายขั้วอีกทั้งยังย้ำว่าจีนจะเป็นมหาอำนาจที่ใจดีหรือว่าคายใจแอนยักษ์ใหญ่ใจดีของโลกแต่อย่างน้อยจีนก็ต้องการมีส่วนร่วมในการกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าทิศทางของระเบียบโลกเช่นเดียวกันความคิดของสีจิ้นผิงที่จุดนี้กำลังกลายเป็นความจริงขึ้นมาทุกขณะ แล้วโจ ไบเดนจะทำอย่างไรครับโจ ไบเดนรู้จุดอ่อนของโดนัลด์ทรัมป์อย่างดีนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เล่นการเมืองผ่านคำพูดหรือว่าการเสนอข่าวสารโดยตรงจากผู้นำเช่นการกล่าวสุนทรพจน์ตลอดจนโพสต์ทวิตเตอร์ที่แทบทุกทวิตเตอร์ของเขาล้วนเขย่าโลกมาแล้วแทบทั้งสิ้นนะครับการเมืองผ่านสุนทรพจน์หรือว่าการพูดของผู้นำในลักษณะนี้เนี่ยคล้ายกับที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เคยทำมาก่อนในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่2ที่ทุกคำปราศัยของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จะถูกจับตามองจากทั่วโลกมันเป็นคำพูดที่พร้อมจะกำหนดกฎเกณฑ์และความเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลกครับอย่างไรก็ตามวิธีการของโดนัลด์ทรัมป์นั้นค่อนข้างโฉงฉางโผงผางและถือว่าฉีกหน้าหรือว่าไม่รักษาหน้าผู้นำคนอื่นๆเช่นทรัมป์มักจะกล่าวโจมตีสีจิ้นผิงอยู่เสมอว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นเผด็จการหรือกล่าวโจมตีจีนว่าอยู่เบื้องหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 จนถึงขนาดขนานนามโควิดว่าเป็น Chinese virus เป็นต้นนะครับในทางตรงกันข้ามโจ ไบเดนรู้ดีครับว่าการรักษาหน้าตาหรือว่าการให้เกียรติผู้นำประเทศการเคารพเกียรติภูมิของประเทศต่างๆนับเป็นวัฒนธรรมสำคัญยิ่งในตะวันออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนดังนั้นจึงไม่เป็นที่น่าสงสัยเลยนะครับว่าแม้ว่าโจ ไบเดนจะยังคงดำเนินนโยบายทางด้านการเมืองการทหารอย่างดุดันแบบยุคสงครามเย็นเพื่อต่อต้านจีนตามแบบฉบับของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชมของชาวอเมริกันส่วนใหญ่แต่ภายใต้กำปั้นที่แข็งแกร่งนี้ มันจะถูกดำเนินการผ่านวิธีการที่นุ่มนวลเป็นทางการละเอียดรอบคอบ รอมชอม โดยผ่านช่องทางทางการทูตการเจรจาที่เป็นมืออาชีพบนพื้นฐานของมิตรภาพและรอยยิ้มเพื่อให้เกียรติคู่เจรจาอย่างสีจิ้นผิงตามแบบของ Generation X ที่เน้นประนีประนอมตามแนวทางของบารักโอบามาแม้ว่าโจไบเดนจะย้ำอยู่เสมอว่าเขาไม่ใช่รัฐบาลโอบามา 3 หากแต่ว่าเป็นรัฐบาลไบเดน 1 ก็ตามทั้งนี้ก็เพราะว่าโจไบเดนตระหนักดีครับว่าแนวทางแบบเก่าในยุคสงครามเย็นชนิดตาต่อตาฟันต่อฟันล้าสมัยไปแล้ว อย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมนะครับว่าธงหรือว่าจุดมุ่งหมายของโจไบเดนนั้นก็คือการรักษาความเป็นผู้นำของสหรัฐการเก็บเกี่ยวและการเพิ่มพูนผลประโยชน์ของสหรัฐในสังคมโลกโดยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในศตวรรษที่ 21 พูดง่ายๆก็คือสหรัฐต้องเป็นใหญ่แต่ต้องไม่มีสงครามหรือไม่ขัดแย้งกับใครแนวทางนี้พูดง่ายแต่ทำยากครับเราคงต้องติดตามกันต่อไปขณะนี้ปัญหาใหญ่ของโจไบเดนที่กำลังรออยู่อย่างท้าทายมีอยู่ 3 ประการเป็นปัญหาระดับพระกาฬที่อาจจะเรียกได้ว่าศตวรรษหนึ่งหรือ100 ปีมีครั้งเดียว ปัญหาทั้ง 3 อย่างก็คือการแพร่ระบาดของโควิด -19 อันที่ 2 คือการเผชิญหน้ากับจีนทั้งการเมืองการทหารเศรษฐกิจและสังคมและประการที่ 3 คือปัญหาด้านเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกากำลังประสบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเป็นอย่างมากมาดูปัญหาข้อแรกครับเราเชื่อว่าสิ่งแรกๆที่โจไบเดนจะต้องทำคือการจัดการกับโควิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทูตด้านวัคซีนเพราะโควิด -19 เป็นตัวฉุดรั้งกลไกทุกอย่างไม่เฉพาะสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่เป็นปัญหาของคนทั้งโลกเพราะมันทำให้ผู้คนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เมื่อปราศจากการเคลื่อนไหวของนักธุรกิจนักลงทุนนักท่องเที่ยวเศรษฐกิจก็ชะงักงัน ส่วนปัญหาที่ 2 คือการเผชิญหน้ากับจีนนั้นก็อยู่ในภาวะที่รุนแรงทั้งจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์และการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งของจีนซึ่งประการหลังเนี่ยโจไบเดนไม่สามารถยินยอมได้ครับแต่โจไบเดนก็คงจะทำได้แต่เพียงชะลอการเติบโตของจีนในการก้าวไปสู่ความเป็นมหาอำนาจให้ช้าลงหรือว่ายื้อเวลาให้นานที่สุดได้เท่านั้นเองนะครับจากนโยบายดังกล่าวจึงเป็นที่แน่นอนครับว่าการเผชิญหน้ากับจีนในยุคของโจไบเดนจะมีความเข้มข้นยิ่งกว่ายุคของโดนัลด์ทรัมป์ยุคของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเขาใช้คำว่า get tough with China โจไบเดนจะเข้มข้นยิ่งกว่ายุคของทรัมป์ครับพอมาถึงเวลานี้มันอยู่ในจุดที่สหรัฐอเมริกาไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วหากแต่การเผชิญหน้าที่โจไบเดนจะนำมาใช้นั้นจะเป็นวิธีการที่นุ่มนวลอย่างที่เรียนให้ทราบครับเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดเป็นมืออาชีพไม่โฉงฉางเหมือนที่ผ่านมาแม้จะมีหลายความเห็นของนักวิเคราะห์ว่าการดำเนินนโยบายที่นุ่มนวลแบบนี้ก็เหมือนการดำเนินนโยบายของบารักโอบามาที่ทำให้จีนใช้เป็นโอกาสในการก้าวสู่ความเป็นมหาอำนาจได้ในที่สุด เราจะยังคงเห็นยุทธศาสตร์ควอดซึ่งเป็นการรวม4ชาติสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียอินเดียและญี่ปุ่นเข้าด้วยกันเพื่อควบคุมการเติบโตของจีนซึ่งเป็นการดำเนินตามรอยของโดนัลด์ทรัมป์ต่อไปอย่างเข้มข้น ส่วนด้านการทหารนั้นโจไบเดนเน้นย้ำครับว่าการใช้กำลังทหารจะถูกใช้อย่างจำกัดเพื่อป้องกันผลประโยชน์อันสำคัญของสหรัฐอเมริกา ปัญหาก็คืออะไรคือผลประโยชน์ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกาในสายตาของโจ ไบเดน ทะเลจีนใต้ ตะวันออกกลาง เอเชียตะวันออก ซึ่งก็มีทั้งเกาหลีใต้และญี่ปุ่น หรือในมหาสมุทรแปซิฟิก หรือรวมไปถึงอินโดแปซิฟิก สิ่งเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยผลประโยชน์ของอเมริกา และที่น่าจับตามองก็คือสหรัฐอเมริกาจะยังคงธำรงรักษาไว้ซึ่งแนวคิดเสรีนิยมและประชาธิปไตยตามแบบฉบับดั้งเดิมของตนต่อไปหรือไม่ เพราะแนวคิดเหล่านี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคตก็ได้นะครับ แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ แนวคิดเสรีนิยม ประชาธิปไตยจะนำสหรัฐไปสู่ความขัดแย้งหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าสหรัฐอเมริกาพยายามในอันที่จะควบคุมจีนอย่างมุ่งมั่น ประเด็นนี้ครับย่อมนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างแน่นอน เพราะในโลกยุคปัจจุบันแตกต่างจากโลกยุคสงครามเย็นของโจ ไบเดนอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้นะครับ โลกในปี 2021 เราจะได้เห็นโจ ไบเดนเร่งกระชับความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศพันธมิตรดั้งเดิมที่โดนัลด์ทรัมป์เคยตำหนิติเตียน หรือว่าสร้างรอยร้าวขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการขู่จะถอนทหาร และการผลักภาระด้านการทหารให้กับกลุ่มประเทศพันธมิตรเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ประเทศในกลุ่มนาโต้ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อาเซียน โดยโจ ไบเดนจะใช้มาตรการตามแนวทางที่บารักโอบามาเคยกระทำมาแล้ว นั่นก็คือการสร้างความรอมชอม การเร่งกระชับความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อสร้างปราการควบคุมการเติบโตของจีน ไบเดนมองว่าสำหรับสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรนั้น คุณค่าสำคัญมากกว่าเงินทุน ซึ่งประเด็นนี้ได้รับการโต้แย้งจากนักวิเคราะห์มากมายครับว่าแนวความคิดคุณค่าสำคัญกว่าเงินทุนนั้น อาจจะไม่เป็นความจริงเท่าใดนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศ 137 ประเทศ ที่กำลังร่วมมือกับจีนในยุทธศาสตร์ 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือว่า One Road One Belt ในจำนวนนี้มีเกือบครึ่งหนึ่งของกลุ่มประเทศในกลุ่มนาโต้นะครับรวมอยู่ในความร่วมมือ 1 แถบ 1 เส้นทางนี้ด้วย ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีครับในยุคของโจ ไบเดนนั้นจะเป็นยุคที่มีความสับสนวุ่นวายเป็นอย่างมาก เพราะว่าเทคโนโลยีของโลกในยุคปัจจุบันนี้ถูกแบ่งออกเป็น2ขั้วอย่างชัดเจน ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน จากแต่เดิมที่เคยร่วมมือกันพัฒนาทั้งยุค 2G ในสมัยประธานาธิบดีบิลคลินตันและยุค 4G สมัยของบารักโอบามา ความร่วมมือทางเทคโนโลยีในอดีตนั้นส่งผลให้โลกสามารถก้าวผ่านวิกฤตการเงินและความขัดแย้งมาได้ แต่คราวนี้วิกฤตโควิด วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตการเผชิญหน้ากลับมาเกิดขึ้นในช่วงที่เทคโนโลยีถูกแบ่งออกเป็น2ขั้วจึงย่อมสร้างความสับสนวุ่นวายขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ส่วนประเด็นเศรษฐกิจนั้นสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างมาก เพราะว่ามีหนี้สินเป็นจำนวนมาก ในขณะที่เศรษฐกิจของจีนกลับมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ หนี้สินจำนวนมากมายมหาศาลนี้เองที่ทำให้โจ ไบเดนจำเป็นต้องตัดงบประมาณด้านต่างๆลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการทหาร และควบคุมมิให้สหรัฐเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งมากเกินไป พูดง่ายๆก็คือไม่ก่อสงคราม ไม่ส่งกำลังทหารเข้าไปในพื้นที่ขัดแย้งโดยไม่จำเป็นงบประมาณในการผลิตและพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ก็จะถูกใช้อย่างคุ้มค่า มุ่งเน้นไปที่อาวุธที่มีประสิทธิภาพ มีเทคโนโลยีขั้นสูง มากกว่าการผลิตในจำนวนหรือปริมาณที่มีจำนวนมาก ทางนี้ก็เพื่อที่จะลดงบประมาณลงก่อนที่จำนวนหนี้สินของสหรัฐจะเพิ่มพูนเป็นเท่าทวีคูณนะครับ สำหรับปัญหาใกล้บ้านเราก็คือปัญหาพื้นที่ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ จะยังคงเป็นจุดที่ร้อนแรงที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่ต่อไป เราคงจำกันได้นะครับว่าอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาและนายโจ ไบเดนซึ่งตอนนั้นเป็นรองประธานาธิบดี คือผู้ที่ส่งกำลังทางเรือที่นำโดยเรือ USS Freedom เข้ามาประจำการในทะเลจีนใต้เป็นครั้งแรก โดยใช้ฐานทัพเรือชางงีของสิงคโปร์เป็นจุดจอดเรือประจำมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็กลายเป็นวงรอบการลาดตระเวนทางเรือของสหรัฐอเมริกามาจนถึงปัจจุบัน นั่นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าแนวทางของโจ ไบเดนในการเผชิญหน้ากับจีนก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านโยบายตาต่อตาฟันต่อฟันของโดนัลด์ทรัมป์แต่อย่างใด มาถึงตรงนี้เราคงต้องจับตามองกันต่อไปครับว่า โจ ไบเดนจะดำเนินนโยบายนำสหรัฐกลับมานั่งอยู่ที่หัวโต๊ะหรือกลับมาเป็นผู้นำของสังคมโลกได้อย่างไร โดยที่ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกับจีน และประเทศพันธมิตรต่างๆ ที่กำลังเลี้ยงตัวเองอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้สูญเสียความเป็นกลาง หรืออย่างน้อยก็พยายามใช้นโยบายบัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่นกับมหาอำนาจทั้งสองของโลกครับ